สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมไปค้นหาความจริง
ค่ะ
ความเป็นมาของคำว่าแพร่แห่ระเบิดครับ
ค่ะซึ่งมีเหตุเกิดที่อำเภอลองจังหวัดแพร่ค่ะ
ตามพวกเรามาเลยครับ ครับนี่คือหน้าบ้านของคุณปู่สุรินทร์โสภารัตนานันท์นะครับ
ค่ะเราจะมาสอบถามคุณปู่เกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นมาของคำว่าเมืองแพร่แห่ระเบิดกันนะคะงั้นเราเข้าไปเลยค่ะ
สงครามโลกครั้งที่สอง ได้มีเครื่องบินของพันธมิตรคือสหรัฐอเมริกาและอังกฤษ ซึ่งทำประกาศสงครามร่วมรบกับ ประเทศญี่ปุ่นในสมัยนั้น ได้นำระเบิดมาทิ้งที่สะพานห้วยเมตาประมาณสามครั้งเพราะ ครั้งที่สี่ เอาเครื่องบินได้นำลูกระเบิดมาทิ้งตรงนั้น แต่ปรากฏว่าระเบิดที่ทิ้งลงมาทั้งหมดไม่ได้ระเบิดสักลูก เป็นปรากฏว่าเป็นลูกระเบิดด้านหมด ประมาณได้สัก สิบปีมีชาวบ้านเขา ไปทำไม้ในป่าไปเจอลูกระเบิดพวกนี้ซึ่งอยู่ฝังอยู่ในดินพอ พอทิ้งมานานแล้วเสร็จแล้วชาวบ้านก็ เห็นก็อยากมาเล่าให้นายสมานพระสมานหมื่นขันช่วงนั้น เป็นเจ้าวัด
ครับเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบหก ตอนนั้นผมเป็นเจ้าอาวาสวัดแม่ลานเหนือ ได้มีชาวบ้านแม่ลู่ และชาวบ้านแม่ลาน ได้นำระเบิดมาถวายที่วัดแม่ลานเหนือ พอมาถึงวัด ก็มาเคาะเสียงดังชัดเจนและเสียงดัง เป็นระฆัง ก็เลยมาถวายกับวัด เพื่อจะให้พระสงฆ์ ทำกิจวัตร สวดมนต์เช้าเย็น จากนั้นพระสงฆ์ก็ได้มาทำกิจวัตรมาตลอด เรื่องนี้ก็เลยเป็นเรื่องเล่าขาน ไปทั่วๆเลย เลยให้ขึ้นชื่อว่า เมืองแพร่แห่ระเบิด
ครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่วัดแม่ลานเหนือตำบลห้วยอ้อมอำเภอลองจังหวัดแพร่ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูลูกระเบิดในวัดแม่ลานเหนือกันเลยนะคะ
ตามมาเลยครับ ครับนะครับ นี่ก็คือ ระเบิดลูกแรกนะครับ ที่วัดแม่ลานเหนือนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะครับ กราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ กระผมอยากทราบว่าระฆังลูกแรกนะครับ ที่อยู่ในวัดแม่ลานเหนือนะครับ ได้ใช้ประโยชน์อะไรบ้างครับ
เจริญพรก่อนอื่นก็จะอธิบายให้ฟังนะว่าในส่วนของระฆังระเบิดเนี่ยก็จะใช้เกี่ยวกับกิจของสงฆ์ก็คือเวลาที่พระภิกษุสงฆ์สามเณรเนี่ยทำวัดนะฮะทำวัดสวดมนต์ก็จะตีตอนเช้าในส่วนของชาวบ้านเนี่ยถ้าเกิดเหตุอย่างเช่นไฟไหม้ไฟไหม้วัดหรือว่าเจ้าอาวาสมรณภาพก็ดีเนี่ยก็จะตีระฆังเป็นสัญญาณบอกเหตุ
นี่นะคะคือประวัติระฆังลูกระเบิดค่ะอยู่ที่วัดศรีดอนคำอำเภอลองค่ะประวัติมีความน่าสนใจมากนะคะส่วนทางด้านนี้ค่ะก็เป็นลูกระเบิดนะคะความสูงค่ะเกือบเท่าตัวค่ะความกว้างนี่โอบแทบจะไม่ได้เลยนะคะ
ครับสำหรับด้านล่างนะครับก็จะเป็นกลวงนะครับ เพราะว่าทหารในสมัยก่อนนะครับ เขาได้ถอดสลักออกนะครับ แสดงว่าระเบิดลูกนี้นะครับ ไม่มีอันตรายแถมยังตีได้ด้วยนะครับ
ระฆังลูกระเบิดลูกที่สามนะคะก็อยู่ที่วัดนาตุ้มค่ะ
ครับซึ่งอยู่บนชั้นสองของหอระฆังครับ เดี๋ยวเราตามขึ้นไปดูเลยครับ ครับนี่ก็คือระเบิดลูกสุดท้ายที่อยู่ที่วัดนาตุ้มนะครับ พบในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ รู้ได้เลยนะครับว่าเก่าเพราะสนิมนั้นขึ้นแล้วนะครับ
และนี่คือตำนานแพร่แห่ระเบิดค่ะ
คิดเหมือนกันหรือเปล่า เป็นเหมือนฉันหรือเปล่า คิดเหมือนกันหรือเปล่า เป็นเหมือนฉันหรือเปล่า